สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรานะคะ สาขาวิชาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ มีแอปดีๆ มานำเสนอค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสแกนเอกสาร ใช้ประกอบการเรียนรู้ก็ได้นะ แอปนี้มีชื่อว่า Camscanner ค่ะ ค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เป็นแอปสแกนเนอร์ที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของคุณให้ใช้งานได้ในรูปแบบของสแกนเนอร์ได้เลย สแกนเนอร์ให้กลายเป็น พี ดี เอฟ อย่างง่ายๆ แปลงรูปภาพไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวค่ะ ดาวน์โหลดฟรีได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะคะ ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านเครื่องแล้ว สองร้อย ประเทศทั่วโลกเลยนะ มีการลงทะเบียนใหม่ค่ะ รู้ไหมเท่าไหร่ ก็คือมากกว่า ห้าแสน ครั้งต่อวันแน่ แอปนี้คือดีมากเลยทุกคนอยากแนะนำนะคะ เป็นแอปที่เขาใช้ในการศึกษาค่ะ แบบเวลาอาจารย์ให้เป็นแผ่นเอกสารมา เป็นแบบเย็บมุมมา แต่เราจะมาเปลี่ยนไฟล์นี้ในการถ่ายเอกสาร โดยที่ไม่ให้ภาพมันเป็นสีดำ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการสแกนภาพได้ วิธีทำมันทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Camscanner นะครับ เราไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้กันเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะครับสำหรับระบบ Android นะครับ แล้วก็พิมพ์ search หาโดยใช้ชื่อว่า Camscanner นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ Cam Scanner Phone พี ดี เอฟ Creator หน้าตาของแอปจะเป็นสีดำ ขอบสีเขียว มีสัญลักษณ์ตัว C และตัว S อยู่ตรงกลาง ให้เราทำการติดตั้งนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีข้อมูลขึ้นมา ให้เรากดยอมรับ ซึ่งตัว Camscanner ตัวนี้ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดพอสมควรนะครับ มีความจุอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมกะไบต์ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้อะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง ก็จะเอาเอกสารสแกนเข้าไปใช้นะครับ ชัดเจนและคมชัด ออกมาเป็นภาพหรือเป็นไฟล์
สำหรับคุณสมบัติของแอป Camscanner ตัวนี้นะคะ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วในรูปแบบดิจิทัลเอกสาร เพียงแค่ใช้กล้องโทรศัพท์ของเรานะคะ ในการสแกนรูป เราก็จะได้รูปรูปแบบดิจิทัลทุกชนิดค่ะ เอกสารที่เป็นกระดาษอย่างเช่น ใบรับเงิน บันทึกใบแจ้งหนี้ ดามบัตรต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ ตอนนี้ดิฉันจะมาทำให้ดูนะคะสำหรับวิธีการสแกนต่างๆ ดิฉันได้เตรียมเอกสารนามบัตรต่างๆ ไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ
You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
ก็สำหรับแอป Camscanner นะครับ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราสามารถนำรูปมาเพิ่มแสงได้ในโหมด Lighten Magic Color หรือ Gray Mode และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมแนะนำให้ใช้โหมด Lighten นะครับ เพราะว่าจะทำให้งานมันสว่างขึ้น เมื่อเราทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว เราสามารถนำรูปมาแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เจ พี จี หรือ ที เอ็กซ์ ที แล้วแต่ผู้ใช้งานหรืองานที่ทำจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนรูปเราสามารถแชร์ไปใน Facebook Instagram อีเมล Google Drive หรือแชร์ทางบลูทูธก็แล้วแต่ว่าคนจะสะดวกแชร์ยังไงนะครับ เป็นแอปที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
โอเคครับผมต่อไปนะครับ เมื่อท่านผู้ชมได้รูปภาพหรือเอกสารที่ท่านผู้ชมได้ถ่ายไว้หรือต้องการแล้วนั้น ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการที่จะแยกหมวดหมู่ของรูปภาพหรือเอกสาร ในแอปพลิเคชัน App Scanner ก็สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ แล้วสามารถที่จะเอารูปภาพหรือเอกสารเหล่านั้นเนี่ย มา จัดเป็นหมวดหมู่ได้ครับผม เมื่อท่านผู้ชมต้องการที่จะสร้างโฟลเดอร์สามารถ กดไปที่มุมตัวเลือกขวาบนของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลือกการ create folder แล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตั้งชื่อโฟลเดอร์นั้นแยกออกเป็นหมวดหมู่ได้ เพื่อง่ายต่อการหารูปภาพหรือเอกสาร ครับผมจากทั้งหมดที่พวกเราได้นำเสนอข้างต้นในวันนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่ออปชันฟรีจากทางแอปพลิเคชัน Scanner นะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดเป็นระดับพรีเมียมได้ และในระดับพรีเมียมนั้นสามารถที่จะใช้งานในออปชันส่วนเสริมต่างๆ ที่อัปเกรดขึ้นมาทางด้านเฉพาะทางในแต่ละ การใช้งานของท่านผู้ชมที่จะเลือกใช้ด้วยนะครับ ซึ่งมีเยอะมากครับผม ทั้งหมดนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้โชคดีครับผม สวัสดีครับ
It's not right.